วันนี้เราก็จะมาแปลง กางเกงยีนนะคะให้เป็นกระโปรง ทรงเอเหมือนเดิมนะคะแต่ คราวนี้จะ เป็นกระโปรงยาวเลยนะคะ นี้ความยาวของกางเกงนี่ 33 นิ้วนะคะ เราจะไม่เอาความยาวออกเลยนะคะ แต่จะแปลงให้เป็นกระโปรงทรงเอ ก็ เลาะขอบออกนะคะเลาะขอบ ป้าจะใส่เป็นยางยืดนะคะเอาซิปหน้าออก แล้วก็ตัดช่วงกลางนี่นะคะ ตะเข็บด้านในออกเอาซิปออกนะคะแล้วก็ใส่ยางยืด ส่วนปลายขาเนี่ยเขาผ่าขึ้นมาแล้วก็ติดกระดุม อันนี้เป็นกระดุมตอกนะคะกระดุมแบบยีน ป้าก็จะเอากระดุมไว้นะคะมันจะได้เก๋ๆสวยๆป้าจะผ่าขึ้นมาอีก อันนี้ ป้าจะผ่าขึ้นมาอีก สักช่วงหนึ่งนะคะ ประมาณ ใต้เข่าหน่อยนะคะเนี่ย <coughs> จะผ่าขึ้นมาประมาณให้ถึง 11 นิ้ว แล้วเราก็ทำ ป้าจะใส่เป็นกระดุมหลอกคล้ายๆกับยีนนี่นะคะคล้ายๆกับ สีเดียวกับกระดุมหลอกเนี่ยแล้วเราก็ทำรังดุมแบบของเขาเนี่ยเรียงขึ้นมาอีก ก็จะได้เป็น สวยๆเก๋ๆอีกแบบนะคะด้านข้างอันนี้เป็นด้านข้าง ส่วนกระเป๋าหลัง ป้าจะเลาะออกนะคะ แล้วก็มาติด มาแปะตรงด้านข้างตรง ช่วงเหนือหัวเข่าขึ้นมาหน่อย อันนี้ผ่าขึ้นมาอีก ประมาณ 5-6 เซนแล้วก็เอากระเป๋าหลังมาแปะด้านข้าง อันนี้เราก็จะใช้ ประโยชน์ง่ายเพราะมือล้วงง่าย ถ้าเป็นกระเป๋าหลังนี้เราจะไม่สะดวก อันนี้ก็จะทำเป็นกระโปรงยาวเลยนะคะ นี่เราก็ตัด เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เปลี่ยนใจไม่เอากระเป๋าหลังออกนะคะเพราะว่าถ้าเอาออกแล้วมันจะเป็นรอย ไม่สวยเดี๋ยวป้าก็จะเย็บเข้าไปเหมือนเดิม อันนี้เราเลาะ ขึ้นมาอีกประมาณ7เซนนะคะ เพื่อที่จะเจาะรังดุม อีก 4จุดนะคะ แล้วก็ติดกระดุม จะติดเป็นกระดุมหลอกยีนแบบนี้นะคะ อันนี้ผ่าข้างด้านข้างกับกระโปรง อันนี้พอเราออกมาแล้วเนี่ย เขาไม่มีผ้า เราต้องมาทำสาบ ใส่สาบแบบตัวนี้นะคะ เดี๋ยวชิ้น เราต้องมาต่อสาบ เพื่อที่จะ ติดกระดุม แล้วก็ เจาะรังดุมได้นะคะ อันนี้ตะเข็บเขาไม่มีสาบ เราต้องเอา เศษผ้ามาทำสาบนะ ป้าก็จะใช้ไหมเส้นใหญ่นะคะ อันนี้เป็นไหมเย็บริมกางเกงยีนนะคะ จะใหญ่กว่าด้ายธรรมดา อันนี้เขา รังดุมเขาจะเห็นได้โชว์สวยๆนะคะ เส้นใหญ่ ป้าก็เลยเลือกไหม ด้ายเส้นใหญ่มา ถักรังดุมนะคะ อันนี้ป้าไม่มีจักร แซกทำรังดุมนะคะ ก็ต้องใช้มือเอานะคะ ทีนี้เราก็ ใช้มือคัตเวิร์กเอา โชว์ไหมเส้นใหญ่นะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราก็จะเจาะตรงกลางนะคะ นี่ ให้เป็น แบบของเดิมนะคะ ของเดิมนี่เขาใช้เครื่อง <coughs> ป้าก็มาใช้มือ ถักรังดุมเอานะคะ อันนี้ป้าก็ต่อชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกนี่อันนี้เป็นซิปนะคะป้าเอาซิปออกแล้วก็ เอาชิ้นหน้ามา ต่อประกบกัน ล้มตะเข็บเส้นคู่นะคะใช้ด้ายยีน เดินเส้น เป็นตะเข็บคู่ อันนี้ ด้านหน้า ชิ้นด้านหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นด้านข้าง ป้าทำรังดุมเพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็มาต่อชิ้นหลัง ต่อชิ้นหลังเข้าเหมือนชิ้นหน้านะคะ อันนี้สะโพก ทำสะโพก37เอว20เอว32สะโพก37นะคะ อันนี้จะเป็นกระโปรงยาว กระโปรงยาวถึง ข้อเท้าเลยนะคะ เกือบถึงข้อเท้าเป็นกระโปรงทรงยาว ทรงเอยาวนะคะแต่ว่าผ่าด้านข้าง ผ่าด้านข้างขึ้นมา ใต้เข่าหน่อย แล้วด้านหน้านี่ก็ต่อเป็นเส้นคู่ สะโพก37เอว32แต่ป้าใส่ยางยืดเอวนะคะ เลาะเอาของเก่าออกของเก่าเป็นซิป นะคะเป็นกางเกงเป็นซิป เดี๋ยวเราก็จะมาต่อ ชิ้นหลังให้เหมือนชิ้นหน้านะคะ แล้วก็ใส่ยางยืด ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ